บทสวดขอขมา รดน้ำดำหัวผู้มีพระคุณ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตตนเอง ครอบครัว และผู้มีพระคุณของเรา ก่อนอื่นให้ระลึกถึงคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ หรือผู้มีพระคุณทั้งหลายของเรา ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ปกป้องคุ้มครองตัวเรา ครอบครัว บริวาร และเคหสถานที่เราอยู่อาศัย
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
สิ่งที่ต้องเตรียมในพิธีการรดน้ำดำหัวมีดังนี้ พานธูปเทียนแพหรือพวงมาลัย1พวงต่อ1ท่าน ซองใส่ปัจจัยให้พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่จำนวนตามที่เราสะดวก กระมังใส่น้ำหรืออาจจะลอยด้วยดอกมะลิก็ได้ ใส่น้ำอบเพื่อให้มีกลิ่นหอมชื่นใจ ขันตักน้ำสำหรับเตรียมรดน้ำขอขมาขอพร ชุดเสื้อผ้าหรือผ้าไหม ผ้าเช็ดมือเช็ดเท้า ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มกล่าวคำขอขมากรรม อนันตคุณสัมปันนา ชะเนติ ชนะกา อุโภไมหัง มาตาปิตุนัง วะปาเท วันทามิ สาทรัง สิ่งใดที่ลูกล่วงเกินคุณพ่อคุณแม่ ด้วยกายกรรมก็ดี วจีกรรมก็ดี มโนกรรมก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ลูกขอขมาขออภัย ขออโหสิกรรมจากพ่อและแม่ด้วย และในวันมงคลวันสงกรานต์นี้ ลูกขอพรอันศักดิ์สิทธิ์จากพ่อแม่ เพื่อประโยชน์และความสุขความเจริญรุ่งเรืองของลูกสืบเนื่องไป หลังจากนั้นให้ทำการรดน้ำล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่ ญาติผู้ใหญ่ของเรา ก้มลงกราบขอขมาและขอพร มอบพวงมาลัย ซองใส่ปัจจัย เช็ดมือเช็ดเท้าให้ท่าน ก็เป็นอันเสร็จพิธี เทศกาลวันสงกรานต์ซึ่งตรงกับวันที่ 13-15 เมษายนของทุกปีนั้น นับเป็นวันหยุดยาว วันหยุดราชการที่ใครหลายๆคนมีโอกาสได้เดินทางกลับบ้าน กลับถิ่นฐานภูมิลำเนา เพื่อพบปะสังสรรค์กับครอบครัว ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้เคยมีบุญคุณกับตัวเราและครอบครัว นอกจากนั้นในช่วงสงกรานต์ก็จะมีพิธีสำคัญต่างๆตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทยที่ทำสืบทอดกันมาเป็นเวลานาน การรดน้ำขอพรจากพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนพึงกระทำเป็นอย่างยิ่ง